Hi everybody สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนอีกครั้งนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้กับการตอบคำถาม ซึ่งถามว่า How many do you have? ไปรู้จักกันดีกว่าว่า how many แปลว่าอะไร แล้วต้องตอบว่าอะไร อย่างแรกเลยคำนี้นะคะ มีสองคำด้วยกันค่ะ อ่านว่า how many how many how many ถ้ามาด้วยกันแบบนี้จะแปลว่าอะไร เฉลยค่ะ แปลว่าจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนไปเห็นคำว่า how many ที่ไหน ให้รู้เลยว่าเขากำลังถามจำนวนค่ะ ซึ่งเขาจะเอาไว้ถามถึงจำนวนของคน สัตว์ สิ่งของหรือสิ่งต่างๆ ถามได้หมดเลย ยกตัวอย่างเช่น ครอบครัวของคุณมีสมาชิกกี่คน คุณมีสุนัขกี่ตัว คุณมีหนังสือกี่เล่ม หรือคุณอ่านหนังสือกี่เล่ม อะไรประมาณนี้ เขาจะใช้คำว่า how many เพื่อถามจำนวนค่ะ อย่างเช่นน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาพูดว่า เอ๊ะ ฉันมีดินสอกี่แท่งเนี่ย ก็คือเขาต้องใช้คำว่า how many มาถามใช่ไหมคะ เราไปดูกันดีกว่า มาดูประโยคกันค่ะ ประโยคคำถามนักเรียนสังเกตดีๆ ถ้าประโยคไหนมีเครื่องหมาย question mark หรือว่าเครื่องหมายคำถามแบบนี้ นั่นแปลว่าประโยคนั้นเป็นประโยคคำถามค่ะ ไม่ว่าจะสั้นหรือจะยาว ถ้ามีเครื่องหมายนี้อยู่ข้างหลัง แปลว่าเป็นประโยคคำถาม เรามาดูประโยคนี้ก่อนนะคะ ว่าเขาอ่านกันยังไง คำแรกนะคะ อ่านว่า how many pencils do you have? How many pencils do you have? เดี๋ยวจะขึ้นซับให้นิดหนึ่งอ่ะลองอ่านใหม่ค่ะ How many pencils do you have? How many แปลว่าจำนวนเท่าไหร่ เขาถามหาจำนวนของอะไรเอ่ย เรามาดูที่คำขีดเส้นใต้ค่ะ คำขีดเส้นใต้คือ pencils pencils แปลว่าดินสอ นี่ตามภาพเลย สามคำสุดท้ายคือ do you have you แปลว่าคุณ you have แปลว่าคุณมี ประโยคนี้พอดูรวมๆแล้วแปลว่า คุณมีดินสอจำนวนเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ คุณมีดินสอจำนวนเท่าไหร่ หรือถ้าพูดให้เป็นภาษาพูดมากกว่านี้นะคะ ก็คือคุณมีดินสอกี่อันหรือกี่แท่งนั่นเอง ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราถามถึงดินสอ คุณครูเนี่ยถามว่าคุณเนี่ยมีดินสอเท่าไหร่ อยากจะถามว่าคุณมีดินสอเท่าไหร่ ก็เลยเอาคำว่า pencils มาเติมลงตรงนี้ค่ะ ฉะนั้นเราจะสรุปได้นะคะว่า ถ้าเราอยากถามว่าคุณเนี่ยมีอะไรจำนวนเท่าไหร่ เราก็เอาคำศัพท์ที่เราอยากรู้หรือสิ่งของที่เราอยากรู้ มาใส่ตรงช่องว่างตรงนี้ จาก pencils ก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ ลองไปฝึกแต่งประโยคคำถาม How many do you have กัน อย่างแรกเลย What is this? รู้ไหมคะว่าอันเนี้ยคืออะไร เฉลยค่ะ eraser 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 ก็คือยางลบใช่ไหมคะ ตั้งคำถามว่ายังไงเอ่ย เฉลยค่ะ How many erasers do you have? How many erasers do you have? คุณมียางลบจำนวนเท่าไหร่ What is this? Is a notebook. มันก็คือ notebook ก็คือสมุดบันทึกนั่นเองค่ะ เราจะถามว่าคุณมีสมุดบันทึกจำนวนเท่าไหร่ ถามได้ยังไงคะ How many notebooks do you have? How many notebooks do you have? เราก็คำว่า notebook มาถามตรงนี้นั่นเองค่ะ ต่อไป What is this? ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะในสิ่งของนี้นะคะว่า glue glue แปลว่ากาวค่ะ เฉลยนะคะ This is a glue stick. Glue stick glue stick แปลว่ากาวแท่งนะคะคำว่า stick ก็คือเป็นแท่งๆนั่นเอง แล้วเราจะถามว่าคุณมีกาวแท่งจำนวนเท่าไหร่ ถามว่ายังไงคะ How many glue stick do you have? How many glue sticks do you have? What are these? อะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย เฉลย They are crayon. Crayon. Crayon พูดรวมกันจะเป็น crayon ก็คือสีเทียนนั่นเอง จะถามว่าคุณมีสีเทียนจำนวนเท่าไหร่ ถามยังไงดี How many crayons do you have? How many crayons do you have? คุณมีสีเทียนจำนวนกี่อัน อันสุดท้ายค่ะ What is this? Can you tell me?
It is a highlighter. Highlighter. Highlighter ก็คือ highlight ที่เอาไว้เน้นข้อความนั่นเองค่ะ จะถามว่าคุณมี highlight หรือว่าปากกาเน้นข้อความเท่าไหร่ ถามยังไงดี เฉลยค่ะ How many highlighters do you have? How many highlighters do you have? สังเกตว่าคำศัพท์นะคะ เมื่อคุณครูเอามาถามเนี่ย คุณครูจะเติม s ด้วยนะคะ เพราะไม่รู้ว่าคนที่เราไปถามเขาเนี่ย เขามีจำนวนเท่าไหร่ ก็เลยกะเอาว่ามีเยอะไว้ก่อนเนาะ โอเค หลังจากที่เราถามไปแล้ว แล้วเราจะตอบยังไงล่ะ ถ้ามีคนมาถามเราแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้นะคะ เขาถามว่า How many pencils do you have? How many pencils do you have? อย่างแรกเลย เขาถามเราว่าเรามีกี่แท่ง เราเนี่ยมีเท่าไหร่ ถาม you ให้ตอบ I จาก you have ก็จะเป็น I have ที่แปลว่า ฉันมี ฉันมีอะไรคะ ฉันมีดินสอใช่ไหม แต่อย่าลืมนะว่าเขาถามถึงจำนวน เขาถามว่ามีจำนวนเท่าไหร่ คือ how many pencils เราก็จะต้องตอบจำนวนไปด้วย อย่างในภาพนี้นะคะ คุณครูเนี่ยมีดินสออยู่สองแท่ง คุณครูก็จะต้องบอกว่า two pencils two pencils ก็คือดินสอสองแท่งนั่นเอง ไปดูประโยคคำตอบเต็มๆกันเลย นี่คุณครูตอบว่า I have two pencils. I have two pencils. ฉันมีดินสอสองแท่ง สรุปนะคะ เวลาที่เราจะตอบ เราจะต้องดูก่อนว่าเขาถามถึงใคร เขาถามถึง you ให้ตอบเป็น I you have ก็เป็น I have จากนั้นเราต้องอย่าลืมบอกจำนวนของสิ่งที่เรามี แล้วตามด้วยสิ่งที่เขาถามถึงนะคะ แบบที่คุณครูไฮไลท์ไว้เลย เดี๋ยวเราลองไปตอบคำถามเราจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ไปดูคำถามแรกเลย คุณครูถามว่า How many erasers do you have? คุณมี eraser ก็คือยางลบจำนวนเท่าไหร่ ลองนับดูสิคะในรูปนี้ one two three มี three erasers มีสามยางลบ ตอบว่า I have three erasers. I have three erasers. เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขอย่างนี้ได้เลย Okay, next. How many notebooks do you have? How many notebooks do you have? คุณมีสมุดกี่เล่ม Okay, look at this. One, two. มีเท่าไหร่คะ มีสองเล่ม เราก็ตอบไปเลยว่า I have two notebooks. I have two notebooks. ฉันมีสมุดสองเล่ม Okay, next. How many glue sticks do you have? How many glue sticks do you have? คุณมีกาวแท่งจำนวนกี่อัน Okay, let's count. One, two, three, four, five. Okay, I have five glue sticks. ฉะนั้นคำตอบเราก็ตอบว่า I have five glue sticks. I have five glue sticks. สังเกตว่าคุณครูเนี่ย เขียนเป็น F I V E ก็คือ five แปลว่าห้าเราสามารถเขียนแบบนี้หรือจะเขียนเป็นตัวเลขก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ How many crayons do you have? How many crayons do you have? คุณมีสีเทียนจำนวนเท่าไหร่ Okay, let's count. One, two, three, four, five, and six. So, I have six crayons. I have six crayons. Okay, and the last question. How many highlighters do you have? How many highlighters do you have? คุณมี highlighter เนี่ยกี่อัน ในภาพนี้มีแค่หนึ่งอัน just one แค่หนึ่งอันใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ตอบไปเลยว่า I have one highlighter. I have one highlighter. ฉันมีไฮไลท์หนึ่งอัน นักเรียนดูให้ดีนะคะ ในประโยคก่อนหน้านี้นะ เวลาที่คุณครูตอบคำถามเนี่ย คุณครูจะมี s อยู่ข้างหลังด้วยใช่ไหม ข้างหลังคำศัพท์ของสิ่งของนั้นๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งของเหล่านี้มีมากกว่าหนึ่งอัน คุณครูก็เลยเติม s ข้างหลังคำศัพท์ด้วยเพื่อที่จะให้รู้ว่าสิ่งของที่คุณครูมีเนี่ยมีเยอะมีมากกว่าหนึ่ง แต่ว่าพอมาถึง highlight highlight เนี่ยคุณครูมีแค่หนึ่งอัน ถ้ามีจำนวนสิ่งของแค่อันเดียว เราจะไม่เติม s ด้านหลังคำศัพท์นะคะ คราวนี้เรามาฝึกพูดประโยคคำถามและคำตอบก่อนที่จะลากันไปนะคะ เพื่อให้เราเก่งขึ้น ถ้านักเรียนอยากพูดได้อยากพูดเก่งนักเรียนต้องมาฝึกพร้อมๆกันกับคุณครูนะ ไปกันเลย How many erasers do you have? How many erasers do you have? I have three erasers. I have three erasers.
How many notebooks do you have? How many notebooks do you have? I have two notebooks. I have two notebooks. How many glue sticks do you have? How many glue sticks do you have? I have five glue sticks. I have five glue sticks. How many crayons do you have? How many crayons do you have? I have six crayons. I have six crayons. How many highlighters do you have? How many highlighters do you have? I have one highlighter. I have one highlighter. เก่งมากนะคะ นั่นคือการตอบคำถามแล้วก็การถาม how many do you have ทีนี้คุณครูขอถามอย่างหนึ่งก่อนที่จะไป ถ้าเราไม่ได้ถามถึง you ล่ะ ถ้าเราถามถึงคนอื่นอย่างเช่น he she they we เราถามถึงบุคคลอื่น เราจะต้องตอบยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ See you later. Bye.